สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง จอมเทพอสูร ธรรมดาพืชทั้งปวงที่บุคคลหว่านลงไป คราวเมื่อจะได้ผล ก็ให้ผลตามเมล็ดพันธุ์พืชที่หว่านลงฉันใด บุคคลทำการกุศล ก็จะพลันได้ซึ่งผลแห่งกุศลนั้นเป็นเที่ยงแท้ แต่บุคคลบาปหยาบช้า ก็อย่าหมายเลยว่าจะไม่ได้รับผลแห่งความชั่ว เวลาธรรมกายเป็นเวลาที่ทรงคุณค่ายิ่ง ที่เราจะมารวมกันหยุดนิ่ง หยุดใจไว้ที่แห่งเดียวคือ ณ ศูนย์กลางกาย แม้จะอยู่คนละสถานที่ แต่เราก็สามารถรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อให้กระแสแห่งความสุขและความบริสุทธิ์ของธรรมกายแผ่ขยายไปทั่วโลก การสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในโลกนั้น ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เพราะธรรมกายมีอยู่แล้วในตัวของมนุษย์ทุกๆคนในโลก ไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา และเผ่าพันธุ์ หากทำใจให้หยุดนิ่ง ย่อมเข้าถึงได้ทุกคน มีถ้อยคำของเหล่าฤาษีที่กล่าวถึงจอมอสูรเอาไว้ในสมุททกสูตรว่า ดูก่อนอสูรผู้ใจบาป เราทั้งปวงนี้มีความประสงค์จะขออภัยใยท่านกล้ามาให้ซึ่งภัยเสียเล่า เราใคร่จะขอรับแต่อภัยอย่างเดียว เมื่อท่านมาให้ภัยกันนี้ เรามิรับดอกภัยนั้นจงตกอยู่กับตัวท่านเองเถิด สมภรอสูรเอ่ยธรรมดาว่าพืชทั้งปวงที่บุคคลหว่านลงไป คราวเมื่อจะได้ผล ก็ได้ผลตามเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงฉันใด บุคคลทำการกุศล ก็จะพลันได้ซึ่งผลแห่งกุศลนั้นเป็นเที่ยงแท้ แต่บุคคลบาปหยาบช้า ก็อย่าหมายเลยว่าจะไม่ได้รับผลแห่งความชั่ว ตัวท่านให้ซึ่งภัยแก่อาตมาภาพทั้งปวง ก็จะได้รับภัยในมิช้านี้ฉันนั้น มีเรื่องการกำเนิดอสูรพิภพ มาเล่าสู่พวกเราให้ได้ศึกษากัน เป็นเรื่องที่เกิดตั้งแต่กำเนิดโลกใหม่ๆ เริ่มตั้งแต่โลกเย็นลง อภัสราพรหม ก็ลงมาเกิดบนมนุษย์โลกเพื่อสร้างบารมี มีการปกครองเป็นเขตแดน มีหัวหน้าปกครอง มีสวรรค์แต่ละชั้น เกิดขึ้นตามลำดับ มีภพภูมิต่างๆ ตั้งแต่ นิรยภูมิ ภูมิของพวกเปรต อสุรกาย และเดรัจฉานภูมิ เกิดขึ้นมาตามแรงบุญและบาป ที่มนุษย์ได้ทำเอาไว้ อสูรพิภพเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และถ้อยคำ ที่ยกขึ้นมากล่าวไว้ในตอนต้นนั้น มีความเกี่ยวข้องกับเหล่าอสูรอย่างไรบ้าง เราจะมาศึกษากันต่อไป เรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยแรกๆที่มัคคมานพ และสหายสามสิบสองคน ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พวกเทพบุตร ซึ่งได้ไปเกิดอยู่ก่อน เห็นเทพบุตรใหม่ มาอุบัติ พากันต้อนรับด้วยการนำน้ำคันธบาล ที่เป็นทิพย์มาเลี้ยง ฝ่าย มัคคะเทพบุตร ไม่ปรารถนาจะดื่มน้ำเมา จึงให้สัญญาณแก่เทพบริษัท ผู้เป็นบริวารของตน มิให้ดื่มน้ำคันธบาล ที่เทพบุตรผู้อยู่ก่อน นำมาเลี้ยงต้อนรับ น้ำคันธบาลในเมืองสวรรค์นั้น มีรสหวานอร่อยมาก แต่ทว่าพอดื่มเข้าไปแล้ว จะปรากฏมีอาการมึนเมาประมาทขาดสติ เพราะฉะนั้น เมื่อเทพบุตรเจ้าถิ่นพร้อมกับบริวารของตน ตกแต่งน้ำคันธบาล ให้อาคันตุกะเทพบุตรแล้ว พวกตน ก็ดื่มกินเสียเอง จนเมาขาดสติ มัคคะเทพบุตร จึงให้บริวาร จับเทพบุตร ผู้อยู่ก่อนเหล่านั้น โยนลงจากสวรรค์ เมื่อตกถึงท่ามกลางสิเนรุ บรรพต ก็ได้สติฟื้นคืนมา จอมเทพได้สั่งสอนบริวารว่า ชาวเราทั้งหลาย แต่นี้ต่อไปพวกเรา อย่าได้ดื่มน้ำคันธบาล ที่มีฤทธิ์ร้าย ประดุจสุราเลย เพราะการดื่มน้ำคันธบาลนี้เอง พวกเรา จึงต้องได้รับความอัปยศในครั้งนี้ จากนั้นต่างพร้อมใจกันงดเว้น การดื่มน้ำคันธบาลตั้งแต่บัดนั้น อย่างไรก็ตามด้วยเดชะแห่งกุศลกรรมที่เทพบุตรเก่า เหล่านั้นได้สั่งสมมาแต่ปางก่อน จึงบังเกิดเป็นเทพนครที่สวยสดงดงาม กว้างใหญ่ รุ่งเรือง คล้ายกับดาวดึงส์พิภพทุกประการ เพียงแต่ว่า มีความวิจิตรพิสดารน้อยกว่าเล็กน้อย นครนี้บังเกิดขึ้นที่เชิงเขาสิเนรุบรรพต โดยมีน้ำ ล้อมรอบกำแพง เมืองอยู่เสมอมิได้ขาด และจะมีต้นปัตตลี คือต้นแคฝอย ประดับประจำพระนครอย่างนี้อย่างงดงาม ตั้งแต่นั้นมา ดินแดนแห่งนี้ จึงได้ชื่อ อสูรพิภพ กว้างขวางถึงหนึ่งหมื่นโยชน์ ตั้งอยู่ใต้เขาพระสุเมรุ สำหรับความเป็นอยู่ในอสูรพิภพนี้ พวกอสูรมีความเป็นอยู่ เช่นเดียวกับทวยเทพทั้งหลาย คือ เสวยสุขอันเป็นทิพย์ทุกอย่าง มีแต่ความสดชื่น รื่นเริงใจ มิต้องลำบากยากเข็ญ เหมือนพวกอสุรกายหรือยักษ์ทั่วๆไป เป็นเพราะอำนาจกุศลกรรม ที่เหล่าอสูรได้ทำไว้แต่ปางก่อน ในอสูรพิภพ มีการแบ่งเขตปกครอง เป็นเขตเหมือนชาวสวรรค์ ได้แก่ทางด้านทิศตะวันออก มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล ท่านท้าวสัมพรอสูร ทรงเป็นองค์อธิบดีปกครองแล้ว ทรงแต่งตั้ง ให้ ไพจิตราสูร เป็นองค์อุปราช ทางด้านทิศใต้ ท้าวอสัมภราสูร เป็นองค์อธิบดี มีท้าว สุริอสูร เป็นองค์อุปราอุปอุปราช ด้านทิศตะวันตก มีท้าว เวลาสูรเป็นองค์อธิบดี มีท้าว ปริกาสูร เป็นองค์อุปราช และทิศเหนือ ท้าวพรหมทัตตาสูร เป็นองค์อธิบดี มีท้าวอสุรินทราหู เป็นองค์อุปราช ท้าวสัมพรอสูรทรงเป็นใหญ่ ในอสูรพิภพ บริบูรณ์ด้วยอิสริยยศเช่นเดียวกับพระอินทร์บนดาวดึงส์พิภพทุกอย่าง เมื่อใดก็ตามที่พวกอสูร เห็นต้นแคฝอย ออกดอกบานสะพรั่งเหล่าอสูร ก็จะหวนระลึกนึกถึงความหลัง เมื่อครั้งที่อยู่บนเทวนครดาวดึงส์ ซึ่งมีต้นปาริฉัตร เป็นไม้ประจำเทพนคร และทุกครั้งที่ย้อนนึกถึงความหลัง เหล่าอสูร ก็รู้สึกเศร้า ระคนเคืองแค้นต่อเหล่าทวยเทพ ในดาวดึงส์พิภพ จึงพากันชักชวนไปทำสงครามกับพระอินทร์ สงครามระหว่างเทวดากับอสูร รบกันนั้นปรากฏว่า ฝ่ายอสูรเป็นฝ่ายปราชัยมากกว่ามีชัย เมื่อท้าวสัมพรอสูร ผู้เป็นใหญ่ หนีมาพบ บรรณศาลาของโยคี ฤาษีสิทธาทั้งหลาย ก็เข้าใจเอาเองว่า องค์อินทร์คงมีฤาษีเหล่านี้ เป็นองคมนตรีที่ปรึกษา ทำให้ฝ่ายตนพ่ายแพ้ปราชัยอยู่เสมอ คิดเช่นนั้นแล้ว จอมอสูรก็สั่งบริวาร ให้รื้อบรรณศาลาของฤาษี เท่านั้นยังไม่พอ จอมอสูรยังให้บริวาร ทุบต่อยหม้อน้ำและทำลายบริขารของฤาษี ฤาษีทั้งหลายได้ออกไปปรับความเข้าใจ กับจรอสูรว่า อาตมาภาพทั้งปวง มิได้เกี่ยวข้องในการรบนี้ ขออย่าให้เรา ต้องลำบากเลย ขอบพิตรจงให้อภัยเสียเถิด สัมพรอสูรได้ฟังแล้วก็ไม่พอใจ จึงกล่าวปรักปรำว่า พวกท่าน พอใจที่จะพบ คบหา กับพระอินทร์ ซึ่งเป็นผู้ผิด แล้วกลับมาขออภัยต่อข้า เราไม่ยอมให้พวกท่าน และยังคิดที่จะเบียดเบียนพวกท่าน ให้รับความลำบากอีกด้วย เหล่าฤาษีเห็นว่าจอมอสูรยังมีความโกรธ ไม่ยอมสงบศึก อย่างสันติวิธี จึงกล่าวตักเตือนว่า ดูก่อนอสูรผู้ใจบาป เราทั้งปวงนี้ มีความประสงค์จะขออภัย ใยท่านกลับให้ภัยแก่เรา เสียเล่า เราใคร่จะขอรับ แต่อภัยอย่างเดียว เมื่อท่าน มาให้ภัยอย่างนี้ เรามิรับได้มิรับดอก ภัยนั้นจงตกอยู่กับตัวท่านเองเถิด สัมพรอสูรเอ่ยธรรมดาว่า พืชทั้งปวงที่บุคคลหว่านลงไป คราวเมื่อจะได้ผล ก็ให้ผลไม่ผิดกับชนิดพืชเลย ฉันใดก็ดี บุคคล ทำการกุศล ก็จะพลันได้ซึ่งผลแห่งกุศลนั้น อย่างแน่นอน แต่สำหรับบุคคลบาปหยาบช้า ก็อย่าหมายเลยว่า จะไม่ได้รับผล แห่งความชั่ว ตัวท่านให้ภัย แก่เราอาตมภาพ ท่านก็จักได้รับภัย ในไม่ช้านี้ฉันนั้น จากนั้นเหล่าฤาษี ต่างพากันเหาะกลับอาสมตามเดิม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สัมพรอสูร ก็ไม่เป็นอันจะกินจะนอนเลย มีแต่หวาดเสียวสะดุ้งจิตหวาดหวั่นอยู่เป็นนิจ เฝ้าแต่คิดภัย กลัวภัย ที่ดาบสกล่าวติเตียนเอาไว้ เมื่อจะเอนหลังลงสู่ที่นอน ในยามราตรี ก็มีอันให้เห็นศัตรู มาแวดล้อม กุ้มรุม และ จะเอาหอกเหลาทิ่มแทง ทำให้ต้องหวาดผวาลุกขึ้นมาทันที ด้วยเหตุนี้ อสูรต่างพากันแตกตื่นไม่เป็นห่วง พากันแตกตื่นเป็นห่วง และมาเยี่ยมเยียนไต่ถาม ถึงอาการมิได้ขาด เมื่อถูกถามเช่นนี้ สัมพรอสูร ก็มิกล้าเล่าเรื่องจริงเกรงจะได้รับความอับอาย จึงปกปิดไม่บอกความจริงใดๆ ครั้นเวลานอนหลับ นิมิตร้าย ก็ปรากฏให้เห็นอีก ทำเอาจอมอสูรเป็นไข้ใจ กลายเป็นเทพอ่อนแอทั้งกายและใจ มีจิตหวาดหวั่นตกใจกลัวอยู่เป็นนิจ จึงได้รับขนานนามใหม่ว่า ท้าว เวปจิตติ หมายถึงจอมอสูร ผู้มีจิตหวาดหวั่น นี่เป็นประวัติ การอุบัติขึ้นของอสูรวิภพ เราจะเห็นว่า สิ่งที่เป็นความลี้ลับซับซ้อน เป็นของละเอียด หรือกึ่งหยาบกึ่งละเอียด ยังมีอยู่อีกมากมายที่เราคอยการพิสูจน์ การที่จะไปสำรวจภพภูมิที่พิสดารเหล่านี้ได้ โดยอาศัยยวดยานพาหนะใดๆ ในโลกที่มีอยู่ทั่วไป ตามที่มนุษย์ผลิตขึ้นมานั้น ไม่มีทางทำได้แน่นอน ต้องอาศัย ใจหยุดอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าหยุดนิ่งจนเข้าถึงพระธรรมกายภายใน ได้ศึกษา วิชาธรรมกายเมื่อไหร่ ภพภูมิเหล่านี้ก็ไม่ยากสำหรับเราที่จะไปพิสูจน์ เหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ และคุณยายอาจารย์ของพวกเรา เมื่อท่านเข้าถึงแล้ว ก็ได้ไปพิสูจน์เรื่อง ภพสามมาแล้ว ศึกษาจักรวาล วิทยาจนชำนาญทั้งโลกัน ภพสามนิพพาน แล้วนำมาถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟังกัน ดังนั้นให้พวกเราทุกคน หมั่นปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย กันให้ได้ทุกคนนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ